สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูปุ้ยก็จะมาชวนนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ตอนนี้นะคะเงินไม่คล่องมือใช่ไหมคะเงินไม่คล่องมือเนาะนะคะอย่าใช้คำว่าเงินขานมือเนาะ การใช้เงินนะคะไม่คล่องมือเนาะใครก็ตามนะคะที่แบบว่า อยากมีรายได้เพิ่มเติมนะคะอยากมีรายได้หลักเพิ่มเติมนะคะอาจจะทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอยากเปิดช่องทางการไหลของเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะครูปุ้ยก็นะคะมีผลิตภัณฑ์แนะนำนะคะก็คือนะคะ แชมพูของเรานั่นเองนะคะแชมพูสมุนไพรต้มสดของเรานะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่สร้างรายได้ให้กับเราเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะคะเพียงใครก็ตามนะคะที่สนใจนะคะก็แค่ทักแชทมาว่าเอ๊ะพี่คะพี่ปุ้ยคะหนูสนใจที่จะ สมัครตัวแทนค่ะนะคะหรือ อยากเปิดบิลเอาไปลองใช้ด้วยเอาไปขายด้วยเราก็ยินดีเลยนะคะแค่เปิดบิล5ชุดนะคะ 1,150 บาทนะคะต้นทุนชุดละ230กำไรนะคะเราขายปลีกชุดละ360กำไรนะคะชุดละ130หรือใครยังไม่มีเงินนะคะแค่มีใจนะคะเราก็ยินดีรับสมัครตัวแทน0 บาทนะคะมาเป็นตัวแทนกับเรามาสร้างรายได้หลักเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะคะเพื่อให้เรานะคะใช้จ่ายเงินคล่องมากขึ้นนะคะคล่องมากขึ้นนะคะนี่คือนะคะ สมุนไพรร้อยล้านของเรานะคะตัวที่จะทำให้เรารวยและรอดนะคะหากใครที่สนใจนะคะมองหารายได้อยู่นะคะเรายินดีรับสมัครเลยนะคะ เพียงแค่ทักมานะคะนอกจากจะสร้างรายได้แล้วนะคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยยังสร้างคุณค่าให้กับ เส้นผมของใครหลายๆคนนะสำหรับใครที่แบบผมร่วงนะคะผมมันมีอาการคันบนหนังศีรษะนะคะใช้แชมพู 4YL รับรองนะคะหายแน่นอนนะคะนะคะหากสนใจนะคะมีรายได้นะคะอยากสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็ยินดีเลยนะคะมาร่วมทัพร่วมทีมกันนะคะเรามีเทคนิคการขายนะคะแบบการตลาดเหนือมนุษย์สอนด้วยนะคะนะคะใครบอกว่าขายไม่เป็นนะคะอย่าเพิ่งพูดว่าขายไม่เป็นนะคะลองมาศึกษาก่อนนะคะลองเปิดใจศึกษาดูก่อนว่า คำว่าขายไม่เป็นเนี่ยเราเรียนรู้ได้หรือเปล่าหากเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถเรียนรู้ได้นะคะเราจะไม่มีคำนี้เลยนะคะหากใครบอกว่าวิกลัวนะคะไม่กล้าไลฟ์สดเพราะว่านะคะการที่เราจะสร้างตัวตนได้ในโลกออนไลน์นะคะ เราจะต้องนะคะไลฟ์สดเป็นนะคะหากใครบอกว่าเราไลฟ์สดไม่เป็นเลยนะคะแล้วเราบอกตัวเองว่าเราเรียนรู้ได้นะคะคุณก็จะไลฟ์สดเป็นนะคะดังนั้นนะคะวันนี้ครูปุ้ยมีอาชีพออนไลน์อีกหนึ่งอาชีพนะคะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะมาแบ่งปันทุกๆคนนะคะนะคะใครสนใจเราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ความรวยรวยงงในดงสมุนไพรของเรานะจ๊ะทักมานะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ที่ช่าง ไม่มีค่ะ19 โล กล่องใหญ่19กล่องเล็ก10
กล่องหนึ่งมันประมาณ9
ค่ะ 18 19 กล่อง ไม่ใช่ไหม
ต้องลงดูแล้วครับน่าจะต้องลง
มันจะได้วันนั้นมันได้ประมาณ
400 กว่า